I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die.
โอเคขออภัยนะฮะ เนื่องจากผมลืมปรับ sound นะฮะ <laughs> เออเลเซอร์แม่งทำพิษผมเองแล้วฮะ part หนึ่งกับ part part แรกนะฮะ กับ part สองอีกประมาณนิดนึง อีกเยอะอะมันจะเสียงมีแต่เสียงผมนะ
ทำไมอ่ะมันไม่มีเสียง
อืม มันมันผมทุกครั้งเราต้องไปปรับก่อน
ตรงไหนวะ
ปรับ sound เป็นของเราไงของเรา
ไปเรา
หืม
ไหน
จะเข้าข้างไหนกัน
ต้องเป็น multi channel เหรอ
ไม่ใช่ ปรับ sound ของ system เลย แต่ว่าของเรามันเป็นของคนอื่นปกติ แต่ของเราต้องปรับเพราะว่าเลเซอร์อ่ะ มันไม่รองรับ
เออดีมาก
ของนั้นไม่เกี่ยวของนั้นไม่เป็นไร
ไป ทำไม
เอาข้างไหนข้างซ้ายข้างขวาเลือกเอาเลยสิ
ไปดีกว่า
เขาบอกว่าขวาร้าย
ซ้ายดีกันเราไปขวา
ซ้าย
ประตูล็อกไปขวา
ดีกว่า
เออ ต้องไปขวา โบราณเขากล่าวไว้
บังเกอร์มีไว้ทำไม
เปิดไม่ได้ว่ะ
อ้าว ล็อกอ่ะ
แล้วกลับไปห้องเดิมเนี่ยอ่ะ
อ้าว มากาล็อกเรายังไม่เคยเผชิญ
เราเปิดซิงมาแล้ว
กาล็อกไปขวา โอเคละ ชึบ เจอเพื่อนเราคนหนึ่ง กาล็อกบอกให้ไปซ้ายโอ้
เฮ้ยนัดขี้โกงอ่ะ เอ้ยเนี่ยกุญแจ
โอ้วิ่งออกก่อนวิ่ง วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว
อ้าวอุ้งค่ะ
ยังไม่ได้ไปเอากุญแจเลย
อ้าว
กด E ไม่ติด โอเคไป
ก็ก็ก็
แสดงว่าไอ้ทางซ้ายแม่งหลอกควายแล้ว
เอางี้
เห็นพลังงานแล้ว เห็นพลังงานแล้ว
มีการวิ่งมาแอบบังเกอร์เลย
เห็นพลังงานแล้วส่งส่ง monster ไปดิ
Cover me cover me
นีโฟบา
ไปดู ระเบิดโอ้ยใครกินอะไรอ๋อ อ๋อระเบิดไม่มีลูกอีก ลูกมันมาจากไหนวะเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะฮะ
ไปดีรออะไรกันอ่ะ
เดทตายอยากตายเว้ย
เดี๋ยวรอกันรอก่อน
ตาย
มาแล้ว
ตาย อ่ะออกไป
นัดแล้วไอ้ตัวนั้นมีพลังงานแน่เลยว่ะ
ออกไปไม่เอาไม่เอา
ยืนบังนัด
ไม่เอา
นัดหลังหลังหลัง
อย่า อ่าอย่ามาสนับกันสนับสนุนกันอย่างนี้ ไม่เอาไม่เอา
นายไปหลบมุมขวาเดี๋ยวเราเดินเข้าพร้อมกัน
มาเราเดินเองก็ได้มา อ้าว
ยังไม่ทันเดิน
ไม่กาย
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยออกไปเจอแน่ๆเลยไปเลย
กาล็อกเคลียร์ เดินเองก็ได้วะ
อ้าวได้กระสุนน่ะ
ก็แล้วแต่ ว้าว
เข้าไปเก็บกุญแจนะหลบเดี๋ยวเขาเข้าฮะ
อืม
แต่ว่าห้องนี้ไม่มีอะไรเว้ย
อืม
เดี๋ยวคนคนด้านนอกมัน
มันเล่นแล้ว
ส่งกุญแจไป
อ๋อ
อะตกน้ำชิบหายอ่ะขึ้น
อ่ะโอ๊ยเลื่อนรถเลื่อนรถ
เฮ้ยน้ำน้ำสายฟ้าขึ้นมา
น้ำแห่งสายฟ้า
หลบเด็ก ไปเร็ว
ไป
ขอเก็บเลือดก่อนสิ
แง่งเลย
เคลียร์หน่อยนะเคลียร์หน่อย อุ้ย
ไปดิ โอ้ ไม่ professional เลย
นัดโปนัดก็ไป
เออ
ก็ไม่ไป
เมื่อกี้นะหยอดเห็นอะไรเองหรือเปล่า
อุ้ยห้อง
เปิดประตูต้อนรับแขกผู้เอ่อผู้อะไร
ตัวเราไปสิ
อ้าวเหรอนึกว่าให้ทุบ
ทางไหนลิฟต์เปล่า
เฮ้ยไปไม่ได้ติด
โหลด control โหลด
อ๋อ
control
ไม่ professional อีกแล้ว
เออได้ละ
มายัง
ไปดิ มาแล้วเปิดประตู
กลับมาตรงนี้เหรอ
เอากุญแจไป
เปิดอะไรเพื่อน เอาเปิดอัดหน้ากูอีก โอ
อ๋อ้ อ๋ออ๋อ อ๋อ
ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยตะกี้เราเห็นแค่สีแดง
น่าได้ยินเสียง
ๆเออเราก็ได้ยินเสียงกับสีแดงๆแค่นั้นเอง
อ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทะลุได้ไงวะ
เอ้ยหลบผีเปล่าเฮ้ยผีมา นี่นี่นี่
<laughs>
ไปไปไป
บักแล้วบักแล้ว
นี่ใส่บู
อ้าวทำไมทะลุหมดเลยวะ
เปิดประตูดิ
ไม่ทะลุเต็มเลย
ครับ ครับตรงเนี้ย
เราจำได้ไหมให้หากุญแจในห้องอ่ะ
ห้องเนี้ยนะ
เออ
เราเจอแล้วเหรอ
เลือดอะกาล็อกอยู่ตรงเลือดอะ กุญแจอยู่ตรงเลือดอะกาล็อก
ไปเลย
ไปกาล็อกลุย ไม่มีอะไรกาล็อกแต่กาล็อกลองหยิบกุญแจเลยดิ
หยิบกุญแจมันต้องมีพลังงาน
ก็ ใช่น่าจะ
เรากด E ไม่ได้ไงบอกไปแล้ว
เออ
ตก <laughs> เฮ้ยน้ำไม่ลงมา ลงมาสิลูก
ตกมาสิลูก
นี่นี่นี่
ตอนแรกก็ยืนอยู่ไง ก็ตกใจอะไรวะ เฮ้ยมีกล่องยาด้วย
เนี่ยกล่องกล่องอันนี้กล่องกระสุน
เอาเหรอ
มันมีปืนด้วยนี่ไงเจอปืนละเยี่ยม
ไหนไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะ
เจอปืนแล้วทำอะไรได้อะ
ใช้ได้ได้ปืนละ
ไหนอยู่ไหน
แม่เซนดี
ไม่มีสอง
เออเออไม่นะ
อ๋อเนี่ยเจอละ
นี่นี่กระรอกอีกอันหนึ่งอยู่นี่ นี่ อะโดนนาโดบละ
กาล็อก
นี่ไงเราโดบปืนมาละ
กาล็อก
กาล็อกเคลียร์
ว่าไง เคลียร์อะไร
กาล็อกเข้าไป
ได้แป๊บนึงนะ อ้าว กระสุนนี่ว่ะ
เข้าไปกาล็อก
เปิดประตู เปิดประตู
ทางนี้ช่องแอร์ในตำนาน
อ้าวเหรอ
เออเข้าไปดิ
งั้นต้องหาของเล็กๆแล้วแหละ
ไปเองก็ได้วะ
โอ้ยไปทำไมให้กาล็อกไป
แสดงว่าตรงนี้ไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไร มันจะมีผีแค่นั้นแหละยิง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 
แหม่ น่ากลัวจริง
เนี่ยมาให้ขายรหัสอะเขายังขายไม่เป็นเลย
ๆ ไหนดูหน่อย ไหนรหัสอยู่ไหน เดี๋ยว
เนี่ย
โอ้ ง่ายจะตาย
ไหน มันให้ขายรหัสแหละ
นี่ไงที่มันเขียนอยู่บนกระดาน
อ๋อ
สามห้าหก ก็เขียนตามที่มันบอกดิ เนี่ย ห้าหก
เขาได้สามตัวแล้วหนึ่งเก้าสอง
ทำไมหนึ่งเก้าสองวะ
หนึ่งเก้าสองสี่ว้าว
หนึ่งเก้าสองมาจากไหนวะ
ไม่รู้ หนึ่งเก้าสองสี่ไม่ใช่หรอ
หนึ่งเก้าสองสาม
ไม่ใช่
หนึ่งเก้าสองสอง
ถุย
แม่งลองแม่งทุกตัว
หนึ่งเก้าสองเจ็ด
ไม่ใช่
เก้าสองห้าหนึ่งเก้าสองหก
หนึ่งเก้าสองแปด
หรอ
หนึ่งเก้าสองแปด
<laughs>
ไป
หนึ่งเก้าสองแปดอะไรวะ
เอ้ยเดี๋ยวเอามันเป็นนอนบนเตียงดีๆดีกว่า ไอ้ที่มันเขียนอยู่บนกระดานเนี่ยน่าจะมีผลละ
อ้าว หนึ่งเก้าอ้าว
หนึ่งเก้าสองแปดสี่ป่ะนะ
หนึ่ง
เฮ้ยแกรู้รหัสยังไงเดาใช่ไหมเนี่ย
อืม
ไม่ใช่
ไม่ดูท่าดิ
แล้วก็เจ็ดสองวะ เฮ้ยหนึ่งเก้าสองแปดสามเปล่าวะลองดูดิ
เออใช่ว่ะ
อืมยึดเคย รู้ได้ไงนะเดาอ่ะ
เดาดิ
แสดงว่าต่อจากนี้แกก็ไม่รู้สินะว่ามันเป็นอะไรหรือโนคลิปเข้าไปแล้ว อ้าวเงียบ
หนึ่งเก้าสองแปดสามเจ็ด ไม่ได้
เปล่าเขาไม่ได้โนคลิปพี่เขากดรหัสฮะ
อ้าว
เอาคลิปก็ไปเลยดีกว่าโอ้ย แม่เราเด็กเกรียนโนคลิปเร็ว
หาอะไรที่มันระเบิดโลกนี้ได้ไหม
หนึ่งเก้าสองแปด สามเจ็ด
หนึ่งอยู่ไหนวะ เลขหนึ่งอยู่ไหนอะ
หรือเอาผลบวกของแต่ละตัวมาทำกัน
ได้แล้วโว้ย
หนึ่งเก้าอะไร
หนึ่งเก้าสองแปดเออหนึ่งเก้าสองแปด หนึ่งเก้าสองแปดสามเจ็ดหกเอ้ยสี่
อ้าวตอนแรกก็บอกสามเจ็ด หรือบวกสิบไงสิบสิบสิบ หนึ่งเก้าก็สิบสองแปดก็สิบสามเจ็ดก็สิบ
เย็ดเค คิดได้ไงเนี่ย
บอกให้เขียนเจ็ดเจ็ดลงไปแล้วไม่ยอม ไปดิ
มีอะไรอะ
เอ้ยการล็อก
ไปดิห้องที่เปิดอยู่อะไปดิ
เอาไฟไหม้
ไหนวะ ไปไหมอ่ะ
ไปไหมโถส้วม
อ้าว
เสื้อไฟไหม้
แล้วมันหายไปเลยอ่ะ ยิงแล้วมันหายไปเลย การล็อก
ก็ไปต่อสิไม่มีอะไร
โอ้
อุ้ยอุ้ย
โอ้โอ้อยู่ข้างหลังแก
คนลุก
เออ
คนลุก
เฮ้ยพวกเราไปด้วยกันสามคนไหม
ไปดิไปพร้อมกันเลย
ไปแม่งที่ไม่พอว่ะ
อ้าวเช็ค
อ่ะ
อ้าว
ไป ไปขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์อีกแล้วเหรอ
จบแล้วบ้างถ้าเขาจำไม่ผิด ขึ้นไปหาหอถ้าจำไม่ผิด
จบแล้ว เย่
ขึ้นไปหาอะไรนะ
ขึ้นไปขึ้นหอ
ขึ้นนอด้วย
เราหนีจากที่นี่ได้แล้วสินะแล้วเนื้อเรื่องมันบอกว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ
เกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุ
เราก็เลยเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะ
ใช่ไง
สามคนเลยเว้ย
<laughs>
เป็นไรวะหน้าไม่เห็นเป็นไรเลย
มาหน้าหน้ายังสดใสอยู่เลย
อ้าว ฮอลอะ ยังไม่อยากขึ้นฮอลอะ
Finally
ฟานาลี่เยี่ยมแม่
จบแล้ว Thanks for playing.
ขอบคุณที่เล่น
Teleport to spawn.
รอกันรอกันนะมีอีก
แล้วมีอีกด้วย
มี My Little Pony ด้วย
My Little Pony ด้วย
<laughs> ดูดิ
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน
อีกแล้ว
ที่กระเป๋า
นี่ที่นี่ที่ผับ เย้ เย้
My Little Pony
You win You win Thanks for playing.
เฮ้ยขี่ได้ด้วยขี่ได้ด้วย
Let the map เย้เย้
ดึงดึง
Texture made by Frank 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 map made by
ขอบคุณที่รับชม
Thomas สองศูนย์หนึ่งสี่ Madman
ดูดูดูแม็กเอ้ยการลองดูขี่ My Little Pony แล้วขยับด้วย
ไหนลองไปดิ
ขอลองมั่ง ค่ายนี้ได้ไหมอ่ะ
ตัว control นี่นะ
เล่นยังไง
เย้เย้
ดึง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 
เย้ เย้
ลองลองลองไหนดูดิ
เย้ เย้
ลองลองลอง
เย้ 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 โอ้
จะลอง
ฮะ
ลองกัน
นี่นี่ตรงนี้ก็ได้นะ ดูดู
<laughs> ซอมบี้
โชว์ที่
Some of the custom content
อะไรวะ
นัดนัดดูดูนัด
were not made by me. Link on add on description นะครับ ไปดูกันได้
มาจบจบเลย
เอาทำไมมือหายอ่ะ
เอ้ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ
Checkpoint ไงที่เขาบอกอ่ะ
มันไม่เห็นนะเดินเข้าไปเลย นั่นเดินเข้าด้านใน
ไปจบอะแล้วเราจบอะ
จบแล้วโอเคฮะ
อ่
ยาวเลย
สำหรับวันนี้นะฮะ
าจบแล้วได้จบจบ
map Horror นะฮะ map อะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ก็ต้องจบไปแล้วนะ ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย